ดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับผมลุงหนุ่มอีซี่โค่ยวันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารที่ชิคมากแห่งหนึ่งอยู่ที่ริมแม่น้ำป่าสัก วันนี้มาเยี่ยมเพื่อนนะครับ
ครับผม
เป็นเพื่อนเดี๋ยวผมจะให้เขาแนะนำตัวเป็นเพื่อนที่เริ่มทำบ่อปลาคาร์ฟมารุ่นเดียวกันกับผมเลยนะฮะแต่ผมเริ่มก่อนเขาเสร็จตามหลังผมปีหนึ่ง1 ปีเต็มๆเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะแนะนำให้รู้จักกับคุณตั้มเชิญคุณตั้มแนะนำตัวนิดนึงครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมตั้มนะครับก็เปิดร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับชื่อร้านคาวะยากินิกุเฮาส์นะครับอยู่ที่ สระบุรีนะครับผม
ครับนี่อยู่ริมแม่น้ำเลยแม่น้ำอะไรครับนี่อันนี้
อยู่แม่น้ำป่าสักครับ
วิวดีมากอากาศดีนะครับก่อนที่เราจะถ่ายทำนี้เราเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว2
อืม
ชั่วโมงกินกันเปรมมากถ้าพุงออกก็ขออภัยนะครับอ่ะเข้าเรื่องปลากันดีกว่า
<laughs> ครับ ครับผม
คุณตั้มเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ
เราเริ่มพร้อมกันผมจำได้ปี 2019 ประมาณนั้น
ประมาณ 2 ปีที่แล้วใช่ครับ
เดือนเมษาถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
ผมใช้เวลาเดือนหนึ่ง คุณตั้มใช้เวลาไปปีกว่าเกิดอะไรขึ้นในปีกว่าเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ประมาณปีครึ่งนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยตอนนั้นอยากผมเลี้ยงบ่อเล็กๆอยู่ประมาณ5 ตัน
ครับผม
แล้วก็พอดีว่าอยากจะเลี้ยงปลาให้มันใหญ่มากขึ้นนะครับก็ปรึกษาพี่นัท
ครับ
อีซี่ก้อยนะครับ
พี่นัทของเรานี่แหละ
พี่นัทเรานี่แหละแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนได้ความรู้มาว่าเอ้ยอยากให้ปลาใหญ่เนี่ยบ่อมันต้องได้ด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่มาแต่ครั้งนี้ เราด้วยความที่หาช่างทำลำบาก
อือหือ
นะครับอยู่สระบุรี
ครับ
ไอเราก็เลยพอมีความรู้เรื่องวิศวะนิดนึง
ครับผม
ก็เลยเขียนแบบได้แบบจากพี่นัท แล้วก็มาดีไซน์เองแล้วก็
ครับ
หาช่างมาทำ
โอเค
คุมงานเอง
เขียนแบบเอง คุมงานเองนะฮะลุยเอง
ใช่ครับ
แล้วอีท่าไหนมันตั้งปีหนึ่งบ่อขนาดเท่าไหร่ก่อนอะไรเล่าขนาดของบ่อให้ฟัง
บ่อประมาณ 68 ตันครับ
โอ้โห
ลึกประมาณ2 เมตร
68 ตันลึก2 เมตร
ใช่ครับ
ก็ถือว่าใหญ่มาก แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีทำไมมันปีหนึ่ง
<laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่งานมัน delay ที่ช้าเนี่ยนะครับก็คือว่า
ครับ
พอเรามีการคุยกับช่างเรื่องแบบแล้วก็ช่างรับทำงานแต่ครั้งนี้
ครับ ครับ อ่าฮะ
ระหว่างที่ทำ
ครับ
คือเหมือนว่าพอเราคุยว่า ก่อนที่เราจะชำระเงินแต่ละงวดขอตรวจสอบ
ครับผม
งานก่อนจะจ่ายตังค์แล้วเนี้ยพอมาถึงช่วงนี้ว่า
อืม
เราต้องเทขึ้นแบบแล้วเพื่อเทคอนกรีต
ครับ ครับผม
นะครับ ก็เหมือนว่าก็ต้องถึง test น้ำ test รั่ว test อะไรพวกนี้เหมือนเขากลัวเพราะเขาไม่เคยทำงานบ่อมาก่อน
อ่า <laughs> อ่า
คราวนี้ก็เลยอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาแบบหายไป
โอเค
อะไรเงี้ยทำหาย
มีช่าง ทำหายหาย
ใช่ครับสุดท้ายหายเลย
แสดงว่าเท่าที่ฟังเนี้ยคือคุณตั้มมีแบบแล้ว
ใช่ครับ
คุมงานเองแล้วก็ตัดงานให้ช่างเป็น
ครับ เป็นใช่ครับ
ท่อนๆแสดงว่าผมว่ามันน่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะพอสมควร
ก็ประหยัดไปได้เยอะครับ
เล่าให้ฟังสักคร่าวๆได้ไหมอันนี้
ครับ
6ตีสัก70 ตัน
70 ตันเนี่ย
เบ็ดเสร็จไปเท่าไหร่
ก็คือว่า ถ้าค่าวัตถุดิบนะค่าของเนี่ยอยู่ประมาณน่า300,000นิดๆนะครับ
ครับ อือหือ
แต่ก็จะมีที่ว่าเทแล้ว
ครับ
แบบแตกเหมือนกัน
อ่าอ่า
ก็เสียเวลาเสียอะไรอยู่
ครับ
ส่วนค่าแรงนี่น่าอยู่ประมาณไม่ถึงแสนครับ
อืม
จำ exactly ไม่ได้เหมือนกันประมาณแต่ไม่ถึงแสน
ก็เอากลมๆสักประมาณ 400,000
ประมาณอยู่ประมาณ 400,000ถึง450,000
450,000
ประมาณนี้ครับ
450,000หาร70ได้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เจ็ด
ไม่ถึงตันละหมื่นนะไม่น่าถึง
เออต่ำกว่าตันละหมื่นไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้
ไม่ถึง ใช่ครับครับ
เอาเป็นว่าสนใจแวะมาปรึกษาคุณตั้มได้มาทานข้าวที่นี่แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน
ได้ได้ได้เลย <laughs> ได้เลยครับ ได้เลยครับ
เพราะสุดท้ายแล้วบ่ออย่างที่เห็นนะครับบ่อแบบบ่อใหญ่เลยสวย
อืม
ตอนนี้แข็งแรงแล้วก็ปลาก็สวยมาก
ขอบคุณครับ
เล่าเรื่องปลาที่อยู่ในบ่อให้ฟังหน่อย
ครับผม
สังเกตอยู่อย่างหนึ่งคุณตั้มดูเหมือนจะมีความชอบปลาอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษ ใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
<chuckles> ปลาสีเดียวไหมครับ
ใช่ใช่
ก็คือว่าที่ชอบปลาสีเดียวเนี่ยก็คือว่า ตอนเริ่มเลี้ยงปลาใหม่ๆนะครับพี่หนุ่ม
ครับ
เรายังดูไม่ออกหรอกว่าซันเก้ดูยังไงซันเก้เนี่ยเลี้ยงไปแล้วสีมีรามีเลอะมีอะไรเยอะ
อ่า อ่าตามสภาพ
โคกุอีกเหมือนกันถ้าเอาสวยก็แพง
ครับ ใช่
อันนี้เราเลยมองว่าปลาสีเดียวเนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันโตไว
อ่าจริง
แล้วก็เวลาโดนแดดสีมันสวย
สดมากอ่าฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือว่าอีกอันนึงคือมันโตไวเลี้ยงเชื่องด้วยตรงเนี้ยนะครับก็เลยชอบปลาสีเดียวแล้วมันมีหลายเฉดสีมีกินลิ้นก็มี
ครับ อืม ใช่
อะไรประมาณนี้
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดที่คุณตั้มพูดมามีครบอยู่ในบ่อนั้นเลยนะฮะเดินเข้าไปหาเนี่ย
<chuckles>
เอาเหมือนมันจะพุ่งมาชนอ่ะ กรูกันเข้ามานะครับแล้วเชื่องมากได้ข่าวว่าลูกค้าชอบไปเล่น
<chuckles> ใช่ครับผมครับ
ใช่ไหมถึงขนาดต้องทำรั้วเอาไว้รั้วนี่คือกันคนหรือกันปลา
ก็ เบื้องต้นเนี่ยน่าจะเน้นกันปลาก่อนครับเพราะ
เพราะมันพุ่ง
ใช่ครับเขาว่าตอนแรกเนี่ยก็คือว่า
<chuckles>
เห็นรุ่นพี่
ครับ
ที่ทำบ่อก็จะทำรั้วกัน
ครับ อือหือ
แต่ที่ผ่านมานี่ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์นั้น
โอเค
เพราะว่าถ้ามันจะโดดจริงคิดว่าเอาไม่อยู่ครับมันน่าจะโดดได้สูงกว่ารั้วที่เราทำไว้
อืม เพราะผมเท่าที่ดูผมว่าปลาไม่มีวี่แววว่าจะโดดนะปลามันดูแบบสดชื่นมากคือบ่อใหญ่มาก
<chuckles> ครับ
เนาะแล้วก็ปลาสีดีเป็นปลาสีเดียวที่ตัวโตกันทั่วหน้าเลยแล้ว
ครับผม ครับ
ดูจากอาการนางพุ่งชาร์จน่ะแข็งแรงมาก นะครับ
<chuckles> ครับผม
เอาคำถามทั่วไปของการเลี้ยงปกติดูแลปลายังไงบ้างให้อาหารมากน้อยแค่ไหน
ครับ
อ่ะเริ่มจากอาหารก่อน
อาหารตอนนี้ก็ให้วันละ2มื้อนะครับก็คือ7
โอ้
โมงเช้าก็อีกทีประมาณ5 โมงเย็น
สองมื้อได้ขนาดนี้เนี่ยนะ
ใช่ครับ2 มื้อ
มันแอบกินเนื้อปิ้งย่างด้วยเปล่า <laughs> ตัวโตมากดูในคลิปนะฮะ
<chuckles> ก็เต็มที่เนี่ยก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆกรณีที่ลูกค้าขึ้นมาเล่น
ครับ ครับ
เราก็จะตักอาหารให้1ถ้วยให้ลูกค้าให้อาหารป้อนอาหาร
อ่า อ่ะอันเนี้ยเป็นทริคที่ดีเนาะคุณตั้มทำร้านอาหาร
ครับ ครับ
ปลามันก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ลูกค้าเขาได้มาดู
ช่วงระหว่างรออาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้เช้าให้กลางวันให้เช้ากับให้เย็น
ครับ ครับ
ช่วงกลางวันปลาแบบมีความอยากกินตลอดเวลา
อืม
ลูกค้าก็สนุก
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นเสน่ห์ของร้านที่ดีมากๆเนาะ
ใช่ครับ
เรื่องกรองมีอะไร
ก็บ่อกรองเนี่ย
ครับ
เดิมทีก็ปรึกษาพี่หนุ่มเนี่ยแหละครับว่าจะใช้อะไรบ้างใช้หินมั่งอะไรมั่งแล้วคราวนี้
<laughs> อ่าฮะ
คือช่วงโควิดด้วยเราก็ไม่ได้มีเด็กมาช่วยเหมือนแต่ก่อนมีเด็ก7คนใช่ไหมครับเพราะนั้นพอดีน้องๆเขาเตรียมร้านเสร็จแล้วมีเวลาว่างทีให้เขามาช่วยอะไรบ้างล้างกองล้างเกิงคราวนี้พอไม่มีเนี่ยต้องทำเองเนี่ยก็เลยเปลี่ยนหมดเลยใช้แต่อวนอย่างเดียวเลย
อืม ครับ ครับ อือหือ อืม โอ้
ก็คือ filter mat เดิมจะใช้ก็ไม่ได้ใช้นะครับแล้วบ่อกรองผมประมาณ16ตันด้วย
ครับ อืม
คราวนี้ก็คือถ้าใช้ filter mat ทุกช่องหน้านะ
ครับ
200,000นี่อยู่ไม่ทราบนะครับ
ทำบ่อได้อีกบ่อหนึ่งอ่ะอ่าฮะ
<laughs> คราวนี้ก็เลยเน้นเป็นอวนนะครับอวนประมาณ30โล
ครับ อืม
รอดูอยู่ว่าจะต้องเพิ่มอะไรไหมครับประมาณนี้
อืมอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมจะเล่าให้หลายๆคนฟังตลอดเวลาเรื่องของวัสดุกรองนะครับ คือถ้าเราเข้าใจหลักการช่องกรอง16ตัน อวนอย่างเดียวน้ำใสอย่างที่เห็น ปลาดูสดชื่นแข็งแรงอย่างที่เห็นคือขอแค่เราเข้าใจขอแค่เรารู้ว่าประมาณไหนมันพอดีกับสิ่งที่เราทำอยู่ทุกอย่างมันได้หมด
<laughs> ครับ ครับ
นะครับ แล้วเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยมีไหม
ก็มีล่าสุดมีเจอช่วงที่ว่าฝนตกหนักๆนะครับแล้ว
ปลาปรับตัวบ้าง
ก็คือว่าคราวนี้มันแล้วแต่ช่วงอากาศบางทีมันร้อนจัดแล้วมันเจอฝนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ว่าปลามันป่วยเหมือนกัน
ครับ ร้อนแค่ไหนช่วงที่ผ่านมา
นะครับ เพราะช่วงนี้โอ้โหมี10คือน้ำจุ่มไปอะครับ
อ่าฮะ
อุ่นเลยแล้วปลานอนก้นเลยเพราะขนาดบ่อลึก2 เมตรแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ย
<laughs> ผมเจอเหมือนกัน ครับ อืม
ผมก็เลยใช้วิธีว่าล้นน้ำทั้งวันนะครับช่วยเขาแล้วก็หมั่นสังเกตอาการแล้วก็เราเลี้ยงมาได้ปีหนึ่งแล้วเนี่ยก็เลยจับจุดว่าถ้าช่วงไหนฝนตกต่อเนื่องนานๆเนี่ยนะครับเพราะว่า
อืมอืมอืม ครับ
คือผมบ่อใหญ่แล้วมันค่อนข้างที่จะอุณหภูมิไม่ค่อยเหวี่ยง
ครับ
นะนี่ปรึกษาหมอท็อปด้วยนะครับ
อืมอืม
อุณหภูมิไม่ค่อยเหวี่ยง2แล้วเนี่ยเวลาฝนตกลงมาผมก็จะ ระบายน้ำออกเลยน้ำใหม่ที่ลงมาเนี่ยมันไม่ได้ค้างอยู่นานนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ดูเหมือนว่าที่ผ่านมา1ปีเราดูพฤติกรรมว่าถ้าฝนตกหนักๆปุ๊บเต็มที่วันรุ่งขึ้นผมก็ลงมาลาไคต์นั่นแหละดักไว้ก่อนประมาณนั้นแค่นั้นอย่างเดียว
ครับ โอเค ครับ สังเกตอย่างหนึ่งไหมครับคุณตั้มเป็นลักษณะของนักเลี้ยงที่ มีความสนใจมีความใส่ใจกับรายละเอียดของปลาดูเขาทุกวันนะครับสังเกตเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นจะเห็นความเปลี่ยนแปลงซึ่งพอเห็นความเปลี่ยนแปลงเขารู้จักพฤติกรรมของปลาตัวเองประกอบกับสภาพแวดล้อมที่ดีอ่ะ ฟังดูดีๆนะ ปัญหาน่ะน้อยมาก เท่าที่ฟังเมื่อกี้คือมีนิดหน่อยเท่านั้นเองช่วงอากาศเปลี่ยนช่วงอะไรซึ่ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แทบทุกอันที่พูดถึงก็คือคุณตั้มเห็นก่อน
เห็นก่อนใช่ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ในเชิงป้องกันมากกว่ารักษาซึ่งผมว่าอันนั้นน่ะสำคัญมากๆเนาะ
ครับ
อ่ะก่อนจะจบ EP
<laughs>
ขอเรื่องร้านอาหารอีกทีหนึ่งเผื่อเพื่อนๆอยากมามีอะไรยังไงบ้างขายของ
ได้เลยครับพี่หนุ่มครับ ขายของใช่ไหมครับก็ร้านผมเนี่ยอยู่อำเภอเสาไห้นะครับติดแม่น้ำป่าสักแล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อไดเอท
<laughs> ครับ อืม
55 วันนะครับมีเนื้อนอกด้วยเป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มตัวพอนสึเนี่ยเป็นตัวไฮไลท์ผมนำเข้ามาจากโอซาก้าเลยเป็น original มาเลย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนหมูเราใช้ของเบทาโกนะครับทุกอย่างแบบว่าเราคัดสรรอย่างดีแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือว่าเราเป็นร้านอาหารที่เราทำกันในครอบครัว
อืม อือหือ ครับ
นะครับซึ่ง เราควบคุมได้ง่ายกว่าที่เราจะจ้างน้องๆสตาฟจากข้างนอกเขาต้องอยากให้ลูกค้ามั่นใจว่า
อืม ครับผม
ร้านเรามีสุขอนามัยดีไว้ใจได้ครับประมาณนี้ครับ
บรรยากาศดีมากสภาพแวดล้อมสะอาดอาหารอร่อยนี่คือเครื่องพิสูจน์
อืม
เต็มท้องเลยนะครับสนใจเดี๋ยวดูขึ้น
<laughs> ครับผม
location ให้เนาะแล้วก็รายละเอียดอะไรอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจัดมานะครับแวะมาอุดหนุนช่วยกันเพื่อนๆกันครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ได้เลยขอบคุณครับ
โอเคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เปิดร้านต้อนรับเราทั้งอาหารอร่อยทั้งปลาสวยน่ารักนะครับขอบคุณคุณตั้มมากๆครับผมขอบคุณครับ
ได้เลยขอบคุณพี่หนุ่มมากนะครับครับผม
ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับฝากแฟนคลับ Easy Koi ทุกๆท่านเหมือนเดิมกดกริ่งกดไลค์กด Subscribe ติดตามสาระน่ารู้จากเราได้ทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ